ตรงนี้จะเป็น แท่นสั่นสะเทือน เพื่อเอากระเทาะเอาฝุ่นกับไรฝุ่นออกมา ส่วนตรงนี้ จะเป็นหลอดแสงอัลตราไวโอเลตไว้ฆ่าไรฝุ่น มันจะติดก็ต่อเมื่อ เรากดนี่ลงไป ก็คือเราต้องใช้งาน เพื่อไม่ให้ทำอันตรายต่อกับผู้ใช้ ไอ้ตรงนี้เป็นตัวดูด แค่นี้เอง